ปิงสี่สองตัวเลยข้ามเข้ามาแล้ว โอ้ยเหี้ย
พี่คิดว่าฟิวของพี่จะห่างตัวพี่เหรอครับ
โอเค
ก็รอ ปิงห้าหนึ่งตัว โอเคสวย
จะสองคนเลย
เฮ้ย
โกโกอยู่เป็น
โปเตโต้เอมจัดอะ
ช่วยมันยิงได้ยิงได้
สวย
โอเค ออสโล วิ่งออกไปมันวิ่งออกไป
อยู่ห้องแล้ว
เฮีย
อ่าฮะ
ไอ้กระสีแบบกูได้ละกูได้นะไอ้สัตว์ เอกสีใส่ก่อนนะ
เมื่อกี้ลูกซองพี่ช่วยไว้เหี้ยกระสุนหมดด้วยทั้งปืนกลทั้งลูกซองไอ้เหี้ย
ช่วยได้สองตัวเลย
พี่เอามันแบบเบิ้ลลูกซองเลยเหรอ
กู MVP เฉยเลย
เอาไปเถอะ
โลมา ตรงปิงหนึ่ง เฮ้ยได้นั่นน่ะ
เอาไปเลย ฝึกวิชาโยนC4แล้ว ไม่ต้องถึงหรอกเอา damage เท่าใกล้ๆพอ
มันดัก มันยิงฝั่งขวาพี่มัน